มาค่ะ ทำง่ายอร่อยง่าย วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกผัดหมูสูตรโคราชกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหมูบดหรือหมูสับนั่นเองค่ะ ก็จะมีหอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งค่ะ พริกแห้งเรานำไปคั่วให้มีกลิ่นหอมดีก่อนนะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็ต้นหอมหั่นซอยนะคะ รากผักชี เดี๋ยวเราจะมาตำรากผักชีให้แหลกดีก่อนนะคะ ส่วนหอมกระเทียมเราก็ใช้สับหรือบดก็ได้นะคะ ให้แหลกดีค่ะ เราได้ผักชีที่แหลกแล้วค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็นำหอมแดงที่เราสับละเอียดแล้วเนาะลงมาผัดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ ผัดให้เขามีกลิ่นหอมดีเลยนะคะ ตามด้วยรากผักชีที่เราตำแหลกดีแล้วนะคะ ลงมาผัดค่ะ ผัดรวมกันค่ะ ผัดให้ทุกอย่างมีกลิ่นหอมดีนะคะ พอเครื่องของเราส่งกลิ่นหอมดีแล้วก็ตามด้วยหมูค่ะ หมูสับนะคะ เอาลงไปผัดค่ะ ผัดให้หมูเขาสุกดีนะคะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ น้ำพริกผัดหมูสูตรโคราชก็จะคล้ายๆกับน้ำพริกอ่องเนาะ แต่วิธีทำก็จะแตกต่างกับน้ำพริกอ่องสักนิดหนึ่งนะคะ แต่รสชาติพี่ยังว่ามันคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวเรานำหมูที่สุกแล้วนะคะ ลงมาตำรวมกับพริกนะคะ พริกวันนี้พี่เฮียงใช้เป็นปั่นเอานะคะ ปั่นให้แหลกดีเลยค่ะ แล้วก็นำมาตำรวมกับหมูค่ะ ตำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ตำให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำไปผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ เราได้หมูที่ตำเข้ากับพริกแล้วนะคะ แล้วก็กระทะใบเดิมค่ะ นำลงมาผัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยนะคะ ที่ยังเติมน้ำมันอีกเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ก็หมูของเราก็สุกไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็เกลือนะคะ จริงๆสูตรนี้นะคะ บางคนเขาก็ใส่เป็นน้ำปลาร้าเนาะ แต่พี่เฮียงจะใส่เป็นผงปรุงรสค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกไม่ต้องเยอะนะคะ นิดหน่อย ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายก็ปิดท้ายด้วยต้นหอมหั่นซอยเนาะ ก็เป็นอันเสร็จค่ะ น้ำพริกผัดหมูสูตรโคราชนะคะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะ ทำง่ายๆแต่อร่อยนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำดูนะคะ